สวัสดีค่ะ แห่โฟกัสสีหน้านายณภัทรพูดถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แห่โฟกัสสีหน้านายณภัทรพูดถึงใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังยอมรับตอนนี้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน มีแต่ความห่วงใยให้กัน นายใบเฟิร์นเลิกกันแล้วในที่สุดนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ก็ได้ออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ของตนเองกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก นางเอกชื่อดังหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงหลบหน้าสื่อไม่ได้ออกมาตอบปมเรื่องความรัก โดยนายณภัทรได้ออกมายอมรับว่าตอนนี้สถานะของตนเองและใบเฟิร์นหลังจากที่ได้คุยและตกลงกันกับใบเฟิร์นก็ได้ข้อสรุปว่าตอนนี้เราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้ว ซึ่งนายนั้นย้ำว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก เพราะเราไม่ได้โกรธกันไม่ได้เกลียดอะไรกันมีแต่ความจริงใจและห่วงใยให้กันตลอด ช่วงตอนหนึ่งนายณภัทรได้พูดถึงนิสัยใบเฟิร์นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไปต่อไม่ได้ มันมีแต่ความหวังดีและความจริงใจให้กัน ใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆ เป็นคนที่กตัญญูครอบครัวมาก เป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกของคนอื่น ขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอ ใบเฟิร์นเป็นคนเก่งทำงานในวงการมากกว่า ยี่สิบ ปี มีแต่ความจริงใจที่มอบให้ทุกคน ผมโชคดีนะที่เราได้รู้จักกัน เราได้ลองคบกัน สุดท้ายแล้วมันมีแต่ความรู้สึกดีๆ ให้แก่กัน มีแต่ความทรงจำที่ดีๆ เกิดขึ้นให้แก่กัน ทุกช่วงเวลามันเป็นเวลาที่ดีมากๆ น่ารักมากๆ จนมาถึงวันนี้ ผมมีความรู้สึกว่าเราก็พูดคุยกันด้วยความรู้สึกจริงใจ ใช้ความซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้น มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลยก็ได้ตกลงกันและถอยกลับมาเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลย มันจะไม่ได้คุยกันเลย มันไม่ใช่ แต่ถ้าถามถึงเรื่องสภาพจิตใจแน่นอนว่ามันไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่ต้องเรียนรู้ความเสียใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างมันเป็นการเติบโตของคนคนหนึ่งที่จะต้องเจอแต่ผมดีที่มีกำลังใจที่ดี มีคนรอบข้างที่น่ารัก ผมว่ามันมีค่ามากๆมากๆเลย อย่างไรก็ตามหลังจากที่นายได้ออกมาแถลงถึงความสัมพันธ์ของตนเองและใบเฟิร์นนางเอกสาวคนดังกล่าวแล้ว แฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่ต่างเข้ามาให้กำลังใจหลังจากที่สังเกตเห็นสีหน้าของน้องนาย ตอนที่แถลงข่าวดังกล่าว ขอบคุณทีนิวค่ะ